หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 การภาวนาและแบบอย่างความศรัทธา เรื่อง รูปแบบการภาวนาในพระศาสนจักร วิชาคริสตศาสตร์ เรียนครั้งที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สอนโดยคุณครูพัทธนันท์ จิตต์อำไพ
ภาวนาภาวนา ได้ยินเสียงคำภาวนา จากดวงใจเปี่ยมความรักพระเจ้าของลูก สดุดีสดุดีสรรเสริญพระองค์ทุกวัน สวดอ้อนวอนขอบพระคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาประทานชีวิต ลูกจะยังแสวงหาผู้ใดได้อีก เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก ลูกจึงรักพระองค์ และคิดถึงพระองค์ในคำภาวนา ภาวนาภาวนา อยากใกล้ชิดพระองค์ทุกวัน ให้ดวงใจ สัมผัสความเมตตา สวดอ้อนวอนให้เข้าใจแผนการของพระเจ้า ลูกยินดีชีวิตติดตามพระองค์ พระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาประทานชีวิต ลูกจะยังแสวงหาผู้ใดได้อีก เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก ลูกจึงรักพระองค์ และคิดถึงพระองค์ในคำภาวนา
พระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาประทานชีวิต ลูกจะยังแสวงหาผู้ใดได้ เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก จึงรักพระองค์และคิดถึงพระองค์ในคำภาวนา พระเจ้าข้าพระองค์มีพระวาจาประทานชีวิต ลูกจะยังแสวงหาผู้ใดได้อีก เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก ลูกจึงรักพระองค์ และคิดถึงพระองค์ในคำภาวนา
ลูกคิดถึงพระองค์ในคำภาวนา
รูปแบบของการภาวนาตามคำสอนของพระศาสนจักร การอวยพรและการนมัสการ ความสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้า นมดาสิทธิ์ให้มีท่าทีแห่งการภาวนา และการลำพึง ซึ่งพระอาจารย์เองทรงมีการเรียนรู้จาก การภาวนากับพระเยซูเจ้า ต้องภาวนาด้วยความรู้สึกแบบเดียวกันกับที่พระเยซูเจ้าเอง ทรงภาวนาต่อพระบิดา กล่าวคือ การนมัสการ การสรรเสริญขอบพระคุณ การวางใจฉันลูก การอ้อนวอนและความยำเกรง การอวยพรและการนมัสการ พระคัมภีร์ถือว่าสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งฝ่ายจิตวิญญาณ ฝ่ายกาย หรือสิ่งของก็ดี ล้วนแต่เป็นพระพรทั้งสิ้น การอวยพร จึงเป็นการแสดงออกของดวงใจที่ซาบซึ้งในพระพร พระมหากรุณาธิคุณ ความยิ่งใหญ่ และคุณงามความดีต่างๆ รวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้แก่โลกและตัวของเรา การนมัสการเป็นท่าทีแห่งการยอมรับว่าตัวของเราเองเป็นเพียงสิ่งสร้างเล็กๆที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา ส่วนพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ทรงสัมภานุภาพ เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นผู้ปลดปล่อย เป็นผู้ที่มีพระคุณ เป็นเจ้าของชีวิต เราจึงต้องกราบต่อพระพักตร์นมัสการด้วยความสุภาพถ่อมตนอยู่เสมอ ในภาษาไทยเรามักใช้คำว่าไปไหว้พระ ไปกราบพระ 2. การภาวนาวอนขอ การวอนขอ 2. การภาวนาวอนขอ การวอนขอเป็นการแสดงความสุภาพของตนเองในฐานะที่เป็นสิ่งสร้าง เป็นคนบาป คนไม่บริสุทธิ์ สำนึกตนเองดีว่าชีวิตนี้จะต้องพึ่งพาพระเจ้าอยู่เสมอ เพราะหากปราศจากพระเจ้า เราทำอะไรไม่ได้ เราจึงต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยการภาวนาอยู่ตลอดเวลา 3. การภาวนาอ้อนวอนเพื่อมวลชน การภาวนาอ้อนวอนเพื่อมวลชน เป็นการภาวนาเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น เป็นการแผ่เมตตาถึงคนอื่น คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากคำภาวนา ตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้าเองที่ทรงภาวนาเพื่อเราคนบาปอยู่เสมอ เราจะต้องภาวนามิใช่เพื่อผลประโยชน์ของตนเท่านั้น แต่เพื่อผลประโยชน์ของผู้อื่นด้วย 4. การภาวนาขอบพระคุณ เราทุกคนมีอะไรต้องขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ ในทุกๆวันเป็นต้น ขอบพระคุณสำหรับ ผลงานแห่งความรอดที่พระเยซูเจ้าทรงไถ่บาปปลดปล่อยเราจากบาปและความตาย การประทานความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่เรา และในทุกๆเหตุการณ์ ตามคำสอนของนักบุญเปาโลที่ว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะพระองค์ทรงปรารถนาให้ท่านทำสิ่งเหล่านี้ในพระคริสตเยซู 5. การภาวนาสรรเสริญ เรายกย่องสรรเสริญใครก็เพราะเขามีอะไรที่ดีที่ควรแก่การสรรเสริญ สำหรับเราคริสตชน พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมีพระเจ้าเที่ยงแท้อยู่องค์เดียวคือพระบิดาผู้สร้างสิ่งทั้งปวง แล้วเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ นักบุญเปาโลยังสอนเราว่า จงให้พระจิตสถิตอยู่กับท่านเต็มที่ จงทักทายกันด้วยถ้อยคำจากเพลงสดุดี บทเพลง บทขับร้องอันศักดิ์สิทธิ์ ร้องเพลง และถวายสดุดีแด่พระเจ้า สรรเสริญพระองค์อย่างจริงใจ และจากในสื่อข้างต้นนะครับ ก็เป็นรูปแบบของการภาวนานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยทำให้เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้า ในการภาวนานะครับ ก็แบ่งการภาวนา ด้วยการอวยพร และก็การนมัสการ ซึ่งการนมัสการก็เป็น ท่าทีนะครับ แห่งการยอมรับ ในองค์พระเจ้า ผู้ที่พระองค์ได้ถ่อมนะครับ ตนลงมา ซึ่งตรงนี้ก็ใช้ กริยา ของการที่ ไปไหว้พระหรือไปกราบพระ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในวิถีของคนไทยนะครับ 2. การภาวนาวอนขอ ก็เป็นการแสดงความสุภาพ การสำนึกตน แล้วก็การพึ่งพาพระเจ้าในสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนา ส่วนในข้อ 3 ก็เป็นการอ้อนวอนนะครับ เพื่อมวลชนหรือเพื่อผู้อื่น หรือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อให้พระเจ้าได้ประทานสิ่งที่เราได้วอนขอ ไม่ว่าจะเป็นความสันติสุข การพ้นทุกข์ทรมานจากภัยพิบัตินานับประการ วิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ 4. ก็เป็นการภาวนาขอบพระคุณในทุกๆกรณี การที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์มีความสามารถ แต่ด้วยความเชื่อ อาศัยความเชื่อ โดยความเชื่อในทางศาสนาคริสต์นะครับ เราก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้กระทำเกิดขึ้นเป็นไป เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าพระจิตเจ้านะครับ เราจึงต้องรู้จักที่จะขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงบันดาลให้เรากระทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ หรือพ้นผ่านวิกฤตการณ์แห่งความยากลำบากต่างๆภายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความสุข ความเศร้านะครับ และสุดท้าย การภาวนาเพื่อการสรรเสริญ เป็นการยกย่องพระเจ้า ด้วยการใช้คำพูด การร้องเพลง เพื่อถวายแด่พระเจ้า หรือประกาศให้บุคคลทั่วไป ได้เห็นถึงพระอานุภาพ ถ้าเราจะพูดกันทางภาษาพุทธนะครับ ก็คือเห็นถึงพระเจ้าทรงมีพละกำลังทรงมีอำนาจ ในการที่จะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับมนุษย์ ตามที่พระองค์ทรงเห็นสมควรสำหรับการเรียนกับครูในครั้งนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ กลับมาพบกับครูได้ใหม่ในการเรียนครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกๆคน